แดงเพชรนานาเกียรติชัชนันท์พบกับนักมวยจากสปป.ทางด้านของกัมพูชานะครับเวียสนาเรื่อยครับกัมพูชา เคยมาดับซ่ามหาชัย แม่
โอ้ยแม่เสียวไส้ครับ
โอ้โหแข้งขวา
ดึงแบบนี้เสียวไส้นะครับมารุต ไม่ดีครับเผลอๆโดนกระโดงคางครับอันตรายนะครับนี่ครับจากกัมพูชารายนี้175เลยครับแล้วมาแบบโหดเลยนะครับดูครับอ้าวแล้วครับ
สูง หุกซ้ายเข้าไปครับโอ้โหรับแข้งขวาเวียสนาเรือย นักมวยกัมพูชานี่เราได้เห็นมาแล้วนะครับเรื่องความ
เอาละ เวสนาเรือยแกไม่เรือยแล้วครับแกเข้าใจเกมโอ้ยลากมาจากฝันโป๊ะนี่โอ้ยเอาอีกแล้วครับ มีโอกาสครับมีโอกาสแบบนี้
โอ้โหโดนเข้าไปนี่มีอาการเหมือนกันนะครับ
โอ้แกฟันศอกนี่น่ากลัวครับนะครับไทย ลากมาจากวอสูงเนิน
แต่ดูครับทางด้านของเวียสนาเรือนี่แกจะฟันอย่างเดียวครับ โอ้โห
พี่น้องชาวกัมพูชาได้ลุ้นเลยครับขณะนี้ไอเสียวไส้แล้วนะครับ เสียวไส้แล้วครับศอกของเรื่อย
โอ้โหดูครับ เจอลมนี่ยังมีเสียวเลยครับ
เราเห็นแล้วว่าเขาเร่งเยอะเหลือเกินครับกัมพูชาเพชรนานายังไงครับ ตั้งหลักได้หรือยัง
ยกที่ผ่านมา
ดูจังหวะสับศอกนะครับยังไม่เข้าโฟกัสนะครับ แต่ว่าศอกนี่ทิ้งทั้งไหล่ครับ เพชรนานาตั้งรับให้ดีนะครับ ยกที่2จะเป็นอย่างไรครับนี่ครับโดนไม่โดนเสียวไส้ครับเสียงกองเชียร์นี่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสลบเลยครับ โอ้แกใส่ทั้งตัวจริงๆครับ
เจอหมัดเจอศอกของเวสนาเรือยเข้าไปแต่เริ่มมีหมัดนะครับจุกจิกกวนใจนะครับเอาแล้ว
อ้าวแล้วครับ ลูกปัดลูกฟันครับ โอ้โหแกใส่ต้องพังภาพไปสักคนแล้วครับแบบนี้
โอ้โหดูครับการออกศอกของเวสนาเรือยครับ
ครับอยู่ที่ใครจะออกแคบกว่ากันโอ้โห แม่เพชรนานาแกก็เชิญชวนเหลือเกินครับลอยหน้าลอยตาครับ ดูแล้วแกก็ประเภทโรเบิร์ตบักปลือเหมือนกันครับ แววตาของเพชรนานา อ้าวแล้วครับ
โอ้
โอ้
ย
โห ย้อนความทรงจำครับเพลินไปหน่อยครับนี่ครับตีลังกาซะเลยครับเพชรนานา สะใจตัวเองครับหนังคนละม้วนครับ ยกมือชูไว้ครับดูครับนั่นครับตาแกเหมือนโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับบักปลือครับแข้งนี้แข้งเดียวครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหกำลังสนุกสนุกครับบักเข้าไปครับ เต็มชายโครงซี่สุดท้ายเลยครับ ดูครับมันจี๊ดทะลุขึ้นขั้วหัวใจครับคุณมารุตครับ หันหลังให้เลยครับโดนปังเข้าไปครับ นี่ครับเลี้ยวขวาครับ โอ้โหจบเลยครับยางกันควันหลุดจากปากครับ จุกครับ This is a จุกครับสหสมภพศรีสมวงศ์บอกไว้อย่างนั้น
และก็ประกาศชัยชนะไปอย่างยิ่งใหญ่ครับเพชรนานาเกียรติชัชนันท์ครับ